สวัสดีครับ ตัดข้าวครับตัดข้าว ตัดข้าววนไป นี่ ที่ตัดก็คือ พวกหญ้าหวาย หญ้าดอกดอกแซม มันเป็นนาหวานเนาะพี่น้องเนาะนี่ เคลียร์หญ้าเคลียร์หญ้า เคลียร์ออกให้หมดทุกต้นทุกกอเลย ข้าวก็งาม ถ้าไม่ตัดก็ไม่มีปัญหา อืม ข้าวก็สวย แต่กอดีต้นก็แข็งแรง ใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีทองล้นพี่น้อง ข้าวก็สวยแข็งแรง แต่ที่ตัดก็คือหญ้ามันแซมจะเคลียร์ พื้นที่ นี่ ที่แรกๆมันเลือกตัดเราเป็นหย่อมๆ ตรงไหนที่หญ้ามันขึ้น เยอะๆพอไปมา พอน้ำมันลดลง หญ้ามันขึ้นเห็นโผล่ ก็เลยตัดทั้งหมด เออ ตัดทั้งหมด นี่ข้าวก็งาม ใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีทองล้น อ้าวนี่ โอ้นี่มาเจอพี่น้อง นี่ ตัวนี้ห้าไข่เจออีกรังแล้วพี่น้องสงสัยรังนี้คงรอด อีกรัง อีกรังที่เจอไอ้ แปลงข้างล่างอ่ะไม่เหลือ ไอ้ หนูเอาไปกินหมดเลย นี่เหลือเหลือจะทำเป็นดอนเอาไว้ให้ ไม่ตัดตรงนี้จะทำเป็นดอนเอาไว้ให้เหลือไว้ให้เขาแพร่พันธุ์ นกตุ่มหรือนกตุ้มนี่แหละพี่น้อง อืม แม่มันบินออกไปเมื่อกี้นี่ เออ ข้าวก็ งาม โอเคอยู่ ที่ตัดก็คือตัดหญ้าเคลียร์หญ้าพี่น้อง ให้มันขึ้นมาใหม่สวยๆนี่ที่แรกมาตัดเป็นดอนเป็นดอนที่หญ้ามันแซมมันกำลังขึ้น ขึ้นใหม่ก็ สวยนี่ รอ รอให้เขาขึ้นมาใหม่ ขึ้นมาสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็เอาทีนี้ก็เอา เจ ซี โกรมาหว่าน เอาฮิว เจ ซี โกรวัน เจ ซี โกรทู เอ็กมี่กาด ผสมกันเอ็กมี่กับฮิว ฮิวหนึ่งเอ็กมี่ เจ ซี โกรวันเออฉีดแล้วพี่น้องนี่ต้นจะแข็งแรงเขียว ที่จริงก็ไม่อยากตัดหรอกเสียดายแต่ว่า ต้องการกำจัดหญ้าพี่น้อง ต้องการกำจัดหญ้าหญ้าพวงมาลัย แล้วก็หญ้าหวาย หญ้าหวายขาวเรานี่ สำคัญนัก ก็เลยต้องตัด เดี๋ยวจะเหลือ ไอ้รังตรงนั้น ไว้ให้เด็กๆมันเกิด รังนี้คงคงรอดพี่น้อง รังนี้คงรอด รังที่แล้วไม่เหลือเลย หนูกัดกินหมด โอเคครับโอเค ฝากเกษตรอินทรีย์ไว้ด้วยนะครับ เราจะไม่ใช้สารเคมี ใช้แต่อินทรีย์ล้วนๆ ใช้อินทรีย์ ผสมผสาน อินทรีย์ชีวภาพครับปุ๋ยทองล้นก็อินทรีย์ ชีวภาพ พวกฮอร์โมนก็อินทรีย์ชีวภาพ ไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อพืช มีแต่ส่วนดีครับพวกฮอร์โมนก็เป็น <coughs> ธาตุรองธาตุเสริม พวกแคลเซียมแมกนีเซียมกรดอะมิโน ยิ่งฉีดยิ่งดีต้นข้าวแข็งแรงรวงโต อ่า โอเคนะครับโอเคครับ โอเคดูของของไอ้ ทุ่งข้างบนของเจ้านั้นมีแต่หญ้าหญ้าพวงมาลัย <laughs> ของเรายังดีไม่มีหญ้าเท่าไหร่ของเรามันข้าวหนาข้าวจี ดูอีแปลงนู่นดิพี่น้อง หญ้ามีแต่หญ้าพี่น้องหญ้าหญ้าหญ้า เออของเรายังดีเห็นต้นข้าวเนาะข้าวสวย เราเอาปุ๋ยอินทรีย์เคมีมาหว่านก่อนเขาหว่านตอนที่ว่าแมงมันเจาะนั่นแหละก็ได้ผลดีพี่น้องนี่แมงไม่เจาะข้าวเต็มทุ่งเลย แต่หญ้านี่แหละสำคัญ โอเคครับโอเคครับฝากไว้ด้วย ปุ๋ยอินทรีย์เคมีทองล้นพี่น้องทองล้น ใช้ดีจึงบอกเพื่อนพี่น้อง ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์